สวัสดีครับพบกับ O R A CUBE ครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว Gan สิบสี่ Maglev นะครับผม เรามาเริ่มที่ตัวกล่องของ Rubik ก่อนนะครับ ตัวกล่องนะครับจะมีเป็นสีฟ้าสลับขาวนะครับ คล้ายลักษณะของสีของแบบท้องฟ้านะครับ ภายในนะครับก็จะมีตัวของการ์ดนะครับ gancube หนึ่งใบ ซึ่งทางซ้ายนะครับก็จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์นะครับ ภายในนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ การใช้งานแล้วก็ถุงผ้าตามปกตินะครับ ทางขวาก็จะมีกล่องเก็บรูบิกนะครับ แต่ว่าผมแยกตัวรูบิกออกมาแล้วนะครับ ก็ผมจะเอาตัวกล่องนะครับ ใส่ตัวนี้ไว้นะครับ เป็นคู่มือการเออไม่ใช่คู่มือครับ เป็นอะไรในการปรับแต่งของ Gan สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ฐานล่างของกล่องครับ เราสามารถเปิดได้นะครับ นี่ครับจะมีก้านแม่เหล็กสำรองนะครับ ไว้เปลี่ยน จริงๆมันไม่ใช่ก้านสำรองนะครับ เป็นเป็นก้านเปลี่ยนแรงแม่เหล็กนะครับ ของที่ชิ้น corner นะครับ แล้วก็มีแท่งดันแม่เหล็กนะครับ ต่อไปครับเรามาชมที่ตัวรูบิกกันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกนะครับว่าตัวรูบิกตัวนี้นะครับคือ Gan สิบสี่ Maglev นะครับ ก่อนที่ผมจะไปรีวิวตัวเต็มนะครับ ให้ผมพูดเกริ่นสรุปก่อนเริ่มคลิปได้แบบรวดรวดเร็วเลยครับสำหรับบางคนที่สนใจตัวนี้อยู่อ่าผมขอพูดแค่หนึ่งกลุ่มนะครับ ปัจจุบันนะครับ มันมี Gan สิบสอง สิบสาม ที่เขาตีกันอยู่ว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ บางคนก็บอก Gan สิบสอง ดีกว่า Gan สิบสาม มันไม่ค่อยดี lockup เยอะ บางคนก็บอก Gan สิบสาม ดีกว่า สิบสอง สี่มัน feature เยอะกว่า ผมบอกได้เลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมไม่ชอบ Gan สิบสาม ใครที่คิดว่า Gan สิบสาม ในมือคุณดีแล้ว แล้วคุณมีเงินพอที่อยากจะอัปเกรด สิบสี่ แบบว่าคุณแค่รอดูรีวิว คุณปิดคลิปที่เหลือไปได้เลยครับ คุณซื้อได้เลยครับ สิบสี่ ดีกว่า สิบสาม เยอะครับ ตามนั้นครับผม โอเคครับ ก็จากการสรุปคร่าวๆสำหรับผู้คนบางกลุ่มไปแล้วนะครับ ต่อไปมาเริ่มที่รีวิวตัวเต็มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้ครับ เก้าสิบสี่ Maglev นะครับผมมาที่ขนาด ห้าสิบหก มิลลิเมตรนะครับ ถือเป็นขนาดปกติของแกนนะครับ พร้อมกับน้ำหนักที่ เจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด ก็ต้องบอกว่ามีน้ำหนักที่เท่ากับ Gan สิบสาม Maglev นั่นเองนะครับ เฉดสีของแกนยังคงเดิมครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรที่แบบว่าบกพร่องนะครับ ดูสีได้อย่างชัดเจนนะครับ ต่อไปมาดูที่ cutting ของลูกนี้กันเลยดีกว่า ที่ สี่สิบห้า องศาครับ สามารถ cut ได้ครับ เมื่อเลยไปอีกครับ ก็สามารถ cut ได้เช่นเดียวกันครับ reverse ที่ตำแหน่งเป็นเส้นตรงนะครับ สามารถ cut ได้นะครับ ต้องบอกว่าทำมาได้ดีมากๆ ถ้าน้อยไปกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็น auto aligning นะครับ ไปครับ คือเรื่องที่แบบว่าจุดขายของ Gan สิบสี่ ครับ คือเรื่องของการปรับแต่งและแม่เหล็กนะครับ คือลูกนี้นะครับ สามารถปรับได้แต่งสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก รูปแบบนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะปรับแต่งเยอะขนาดนั้นไปทำไมนะครับ ต้องบอกส่วนตัวแล้วนะครับผม มันไม่ได้สำหรับผมเองนะครับ มันไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นเลยสำหรับผมเองผมปรับแต่งได้ไม่เกิน สิบ กว่ารูปแบบ และเป็นข้อจำกัดของรูบิกรุ่นนี้ด้วยนะครับ ที่ มันมีข้อจำกัดที่มันสามารถปรับแต่งได้สูงถึงขนาดนั้น เดี๋ยวไปดูข้อจำกัดนั้นกันเลยดีกว่านะครับ ดูที่ของการปรับแต่งก่อนแล้วกันนะครับ เปิดมาที่ชิ้นตรงแกนกลางนะครับ เราเห็นได้ว่ามีทั้งหมดเหมือน แกนสิบสามเลยครับ ชิ้นต่อไปครับไปชิ้นทางขวาครับ คือแกนสิบสาม ชิ้นทางซ้ายคือแกนสิบสี่ มันเหมือนกันเดะเลยนะครับผม ที่มันต่างก็แค่ขนาดที่เล็กลงเท่านั้นนะครับ ที่เหลือคือแทบจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม ในการปรับแต่งนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ทั้งลูกเลยนะครับ โดยจะให้ดูที่ตัวบนนะครับ ที่เป็นวงกลมนะครับ กับด้านล่างที่เป็นฟันเฟืองนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดูที่ตัวบนก่อนนะครับ ตัวบนจะมีทั้งหมดเลขทั้งหมดถึงหกหมายเลขนะครับ และเป็นวนเป็นวงกลมนะครับ โดยเราจะปรับที่ด้านบนก่อนนะครับ ผมขออนุญาตเรียกด้านบนนะครับ ส่วนตัวเองผมว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ผมขอเรียกว่าปรับละเอียดแล้วกันนะครับ ปรับละเอียดคือปรับความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมาก เป็นการปรับละเอียดนะครับ สมมุติต้องการแบบว่าปรับหลวมนิดนึง ปรับแน่นขึ้นมานิดนึง ไม่ค่อยต่างอะไรมากนะครับ แบบปรับละเอียด เราจะใช้ทำการปรับที่ด้านบนนะครับ ที่มีหกหมายเลขนะครับ โดยใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ในการปรับนะครับ โดยเราจะใช้ด้านที่ด้านที่เป็นด้านแคบนะครับผม ด้านที่แคบกว่านะครับ ด้านที่ติดตัวแท่งแบบนี้นะครับ โดยจะเอาด้านนี้ลงนะครับ ด้านแคบกว่า ลงลงไปนะครับ โดยมันจะด้านแคบด้านในนะครับ มันจะมี นี่ครับ ก้าน เล็กๆสาม สามจุดอยู่ด้านในครับ เป็นก้านล็อกกับตัววงกลมนะครับ เมื่อใส่เข้าไปมันจะครอบล็อกพอดีนะครับ ให้เราสังเกตดีๆนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ มันจะมี นี่นะครับ แท่งเหล็กเราสามารถสอดเข้าไปได้นะครับ มันจะเป็นจุดสำหรับสอด ของก้านสามตัวนี้พอดีนะครับ เพราะมันจะมีเปาตัวนี้นะครับ ทั้งหมดสามตัวนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมดสามตัว แล้วไอ้ตัวนี้นะครับ มันไม่ได้แค่ว่าจะปรับอย่างเดียวไว้ปรับอย่างเดียวครับ แต่ว่ามันยังบอกตำแหน่งของตัวเลขด้วยนะครับ ถ้าไอ้จุดเว้าลงตัวนี้นะครับ ที่มันเว้าลงไปเนี่ย ชี้ที่เลขอะไรนะครับ นะครับ ชี้ที่เลขอะไรแสดงว่ามันคือระยะของ ความยืดหยุ่นของรูบิกเราที่ตำแหน่งนั้นนะครับ อย่างของผมตัวนี้นะครับ ผมปรับไว้ที่เลขสามนะครับผม ตัวนี้ผมปรับไว้ที่เลขสามนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เลขยิ่งมากคือยิ่งหลวมนั่นเองนะครับผม เลขยิ่งน้อยคือยิ่งแน่นนั่นเองนะครับ ใครต้องการหลวมๆก็ปรับไว้เลขสูงๆครับ ใครต้องการแน่นๆปรับไว้เลขน้อยๆครับ ของผมปรับไว้ที่สามนะครับ เราก็จะใช้ด้านที่หัวแคบนะครับ ดันลงไปครับ แล้วก็ทำการบิดได้เลยนะครับผม มันจะมีลูกศรชี้อยู่นะครับ ว่าให้หมุน ทิศตามนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกา แล้วก็เจาะลงไป ข้อมัน แล้วก็บิดได้เลยครับ เนี่ยครับผม ต่อไปครับเราจะไปดูที่ฟันเฟืองที่ตัวด้านล่างกันเลยนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ ที่เป็นตัวฟันเฟืองนะครับ ที่เป็นเหมือนเกียร์นะครับ อยู่ด้านล่าง ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดถึงหกหมายเลขเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะสลับกับด้านบนที่เป็นวงกลมครับ ฟันเฟืองนะครับ เลขที่มากครับ คราวนี้จะเป็นการแน่นนะครับ เลขที่น้อยนะครับ จะเป็นหลวมนั่นเองนะครับ ผมจะสลับกับด้านบนนั่นเองครับ ให้จำง่ายคือสลับกันนะครับ ก็ไม่รู้เขาทำกันเพื่ออะไรนะครับ ให้จำยากขึ้นไปอีกนะครับ เวลาดูของตัวนี้นะครับ เราจะดูง่ายๆนะครับ ขออภัยครับ กล้องตัดนะครับ ก็ให้เราดูที่ของฟันเฟืองให้ดีนะครับ ที่ชั้นล่าง ด้านบนกับด้านล่างนะครับ มันจะมี ชิ้นส่วนสีขาวครับ เป็นจุดงอกออกมานะครับ ของ center นะครับ ที่มันงอกออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะงอกออกมานะครับ ตัวนี้ คือมันเป็นตำแหน่งที่ชี้หมายเลขเราอยู่นะครับ ว่าฟันเฟืองเราอยู่ที่เลขที่เท่าไหร่นะครับ ของผมคือเลขห้านะครับ พูดง่ายคือฟันเฟืองผมอยู่ที่ระดับที่ห้านะครับ ระดับที่ห้านะครับ ก็คือระดับที่แน่นนั่นเองนะครับผม ตามที่ผมบอกครับว่าเลขยิ่งสูงยิ่งแน่น เลขยิ่งน้อยยิ่งหลวมนะครับ ด้านฟันเฟืองผมขอใช้คำว่า เอ่อ ปรับหยาบแล้วกันนะครับ คือถ้าเราต้องการแบบว่า ต้องการแน่นขึ้นเยอะๆเลย เราจะปรับที่ฟันเฟือง ต้องการหลวมขึ้นแบบเยอะเยอะๆเลยก็ปรับฟันเฟืองครับ เวลาปรับก็ปรับเหมือนกันครับ แต่ว่าคราวนี้จะเอาด้านที่เป็นหัวกว้างกดลงไปแทนครับ ก็กดลงไปครับ แล้วก็ทำการบิดได้เลยครับ เข็มตามเข็มนาฬิกาเช่นเดิมครับ นี่ครับก็จะมีเสียงนะครับ โอเคครับ นี่คือเรื่องของการปรับแต่งนะครับ ต้องบอกว่าเยอะมากๆ ต่อไปครับมาดูที่เรื่องของปรับแต่งตรงแม่เหล็กอีกนะครับ ลูกนี้ครับปรับแม่เหล็กได้เยอะมากๆนะครับ ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับผม คือตำแหน่งแรกที่เราจะปรับได้คือปรับได้ที่ ชิ้น Edge นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้ดูเลยนะครับ การปรับที่แม่เหล็กที่ชิ้น Edge นะครับ เราจะใช้แท่งแม่เหล็กตัวนี้ในการปรับแต่งนะครับ นี่นะครับผม มันจะมีช่องอยู่นะครับ เป็นช่อง ที่เราสอดสามารถสอดเหล็กลงไปได้เห็นไหมครับ โดยช่องนี้นะครับ มันก็จะบอกถึงตัวเลขข้างๆด้วยนะครับ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม อยู่ด้านข้างครับ ของผมอยู่ตรงกลางเลยครับผม ตรงกลางก็คือ คือแม่เหล็กระดับปานกลางนะครับผม และโดยหมายเลขที่หนึ่งนะครับ จะเป็นหมายเลขที่แม่เหล็กเบาที่สุดนะครับ หมายเลขสามคือหมายเลขที่แม่เหล็กแรงที่สุดนะครับ ตามเลขเลยครับ หนึ่งอ่อน สองกลาง สามแรงนะครับผม ก็มีทั้งหมดสามหมายเลขที่เราสามารถปรับแม่เหล็กที่ชิ้นเอจได้นะครับ เป็นการดูดแม่เหล็ก ระหว่างการสัมผัสระหว่างชิ้นเอจกับชิ้น corner นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับยังไม่หมดครับทุกคน เรายังสามารถปรับแม่เหล็กที่ชิ้นของ corner ได้อีกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะปรับเยอะไปไหนนะครับทุกคน ที่ชิ้น corner นะครับ เราก็จะมีตัวนี้อีกนะครับ ที่ด้านบนนะครับ มันเหมือนแกนสิบสามแล้วครับ แต่ว่ามันสามารถปรับได้ทั้งหมดถึงหกหมายเลขเลยนะครับ ของผมอยู่ที่หมายเลข หกเลยนะครับ ต้องบอกเป็นหมายเลขที่แม่เหล็กแรงที่สุดนั่นเองนะครับ มันจะมีหกหมายเลข หนึ่งเบาที่สุด หกแรงที่สุด หมายเลขยิ่งน้อยยิ่งเบา หมายเลขยิ่งมากยิ่งแรงนะครับ โดยเราจะทำการดันแม่เหล็กเนี่ยครับไปทางซ้ายครับผม ดันไปดันไป นี่ครับ แต่มันยังไม่หมดอีกครับผมมันเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาที่ สิบสอง สิบสาม มันตัดไปนะครับ จริงๆมันเคยมีฟีเจอร์นี้ในที่ Gan สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแม่เหล็กที่ ตัวนี้นะครับผมที่ chink corner นะครับ อ่ะจริงๆมันต้องใช้ชิ้นส่วนตัวนี้นะครับ ในการดันนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ด้านข้างนะครับ เจาะลงไปครับ แล้วก็บิดปุ๊บ บิดทวนเข็มนาฬิกาครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ก็ในกล่องนะครับเขาจะมีแถมตัวนี้มาอีกนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็จะใส่ไอตัวสีฟ้าตัวนี้ลงไปแทนนะครับ ก็บิดกลับเข้าไปครับ เวลาใส่กลับก็บิดตามเข็มนาฬิกาได้เลยนะครับเรื่องสีฟ้านี่มันดียังไงครับ หรือแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นครับ ก็คือสีฟ้านะครับ ใครที่แบบปรับสีขาวแล้วรู้สึกไม่สมดุลนะครับ สีฟ้ามันจะเป็นแม่เหล็กที่อ่อนลงมาจากสีขาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็นี่คือเรื่องของการปรับแต่งทั้งหมดของ Gan สิบสี่ Maglev นะครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยมากครับ มันยาวนานมากเหลือเกินสำหรับการรีวิวตรงส่วนนี้นะครับ มันปรับแต่งได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก รูปแบบเลยนะครับ ต้องบอกว่าเยอะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเยอะไปไหนนะครับ แล้วส่วนตัวถ้าถามผมว่าผมรู้สึกยังไงกับการปรับแต่งได้เยอะขนาดนี้ ผมต้องบอกเลยนะครับ ผมไม่ชอบเลยครับ ผมไม่ชอบเป็นอย่างมาก ที่ผมเคยบอกผมชอบรูบิกที่มันปรับแต่งได้เรียบง่ายครับ กับการที่เราปรับแต่งได้มากถึงขนาดนี้นะครับ รูบิกที่มันปรับแต่งได้มากขนาดนี้ มันจะหาจุดที่ลงตัวของมันได้ยากนะครับ มันต้องใช้เวลาจูนเข้ากับเข้ากับหารูบิกได้นานนะครับ มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันน่ารำคาญนะครับ ที่มันปรับได้เยอะเกินไปส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบนะครับ ใครจะว่าไงก็แล้วแต่ผมไม่ชอบนะครับ เราจะเปลี่ยนแท่งแม่เหล็กที่ chink corner ไปทำไมครับ ถ้าในเมื่อคุณปรับได้อยู่แล้วที่ตรงนี้นะครับ จะเอาอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับผมต่อไปครับคือเรื่องของ feeling นะครับ สืบเนื่องมาจากหัวข้อที่แล้วที่บอกทำไมถึงใช้ไม่ได้จริงนะครับ เพราะว่า feeling ลูกนี้มันมีเอกลักษณ์นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า feeling ลูกนี้ มันคล้ายกับ Gan สิบสอง และ สิบสาม เป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่ามันจุดที่ดีขึ้นนะครับ นี่ครับคือเรื่องของ feeling จากที่เห็นบิดไปเมื่อกี้นะครับ ต้องบอกว่า feeling ลูกนี้ทำมาได้ดีดีมากชื่นชอบครับ ผมโคตรชอบ feeling ลูกนี้เลย มันบิดสบายมากๆ ต้องไม่รู้บอกต้องบอกเลยครับเป็นรูบิกที่ผมรู้สึกว่าบิดสบายที่สุดในตลาดตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ แบบ มันจะออกแรงน้อยอะไรขนาดนี้เนี่ยมันแบบโคตรสบายอะครับ แบบ มันแบบบิดดีมากๆ ต้องบอกตัวนี้แบบทำมาได้ดีนะครับ แต่ว่าที่ผมไม่ชอบเลยครับ อยู่อย่างหนึ่งคือ มัน ค่อนข้างที่จะ เร็วนะครับ เร็วแบบเร็วมากนะครับ ตอนแรกผมรู้สึกว่ามันพอๆกับ Gan สิบสอง นะครับ แต่นะครับผมแต่นะครับ นี่คือ Gan สิบสอง นะครับ ต้องบอกว่า Gan สิบสอง เร็วไม่เท่าครับ Gan สิบสี่ เร็วกว่านะครับ แต่ที่ผมโอเคมันคือ Gan สิบสองอ่ะเวลาระบิดมันเร็วก็จริงแต่ผมรู้สึกว่ามันกลวงๆอะไรเงี้ยพลาสติกมันเปราะๆนะครับ อันนี้มันไปไปแก้ตรงจุดนั้นนะครับ คือมันรู้สึกแบบพรีเมียมอ่ะมันไม่รู้สึกแบบพลาสติกกลวงๆเปราะๆแล้ว อันนี้ผมโคตรชอบ คือมันไปแก้มาดีมากนะครับ แล้วก็ feeling ที่ สิบสามอ่ะมันนุ่มมากๆใช่ไหมครับเพราะแม่เหล็กมันระบบทำมาได้ดีแต่ว่า พอมันใส่มาเยอะเกิน Gan สิบสาม มันฮาร์ดแวร์ไม่ค่อยลงตัวทำให้เกิดการ lock up ครับเขาก็ไปเสริมตรงนี้นะครับทำให้มัน มีความนุ่มเหมือน Gan สิบสาม speed ที่เหมือน สิบสอง แต่ไม่เปราะบางเหมือน สิบสอง แล้วก็ไม่ lock up เหมือน สิบสาม คือมันรวมสอง generation ได้ดีมากๆนะครับโคตรดี แต่ที่ผมบอกว่าทำไมถึงการปรับแต่งที่เยอะขนาดนั้นแต่มันใช้ไม่ได้จริง เพราะว่าอย่างแรกที่ผมบอกว่า speed มันเร็วโคตรๆแบบเร็วมากเร็วมากๆเลยครับ คือถ้าคุณปรับแบบหลวมๆครับสำหรับผมเองผมปรับไม่ได้ ออกมาจากโรงงานผมต้องปรับไขเข้าอีก ผมบอกเลยว่าผมคุ้มไม่ได้นะครับ มัน มันทำให้ผม อ่าจาก พันสองร้อยเก้าสิบหก ผมตัดไปเลยครับ แปดร้อย กว่ารูปแบบแล้วแค่เพราะว่ามันเร็วเกินไปนะครับ ผมตัดไปละเป็น แปดร้อย เป็น เก้าร้อย เป็นพันแล้วผมตัดแล้ว มันเหลือให้ผมใช้แค่ไม่กี่ตัวเลขแล้วเพราะว่ามันหลวมนะครับ ไม่ไม่ใช่หลวมเพราะมันเร็วเกินไป สองเลยนะครับ มันทำให้ผมใช้ไม่ได้จริงอย่างคือ ถึงจะบอกว่ามัน lock up น้อยกว่า Gan สิบสาม ใช่ดีกว่าเยอะ ดีกว่า Gan สิบสาม แต่ผมรู้สึกถ้าเรื่องถึงการ lock up อย่างเดียวนะครับ Gan สิบสอง ยัง lock up น้อยกว่า Gan สิบสี่ นะ ส่วนตัวผมว่า Gan สิบสอง lock up น้อยกว่า Gan สิบสี่ ส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่า สิบสี่ ไม่ใช่ว่า lock up หายไปเลยซะทีเดียว นะครับ คือดีกว่า สิบสาม แน่นอนครับ แต่ส่วนตัวผม ก็ยังไม่โอเคนะครับรูบิกที่ราคาถึง สามพันห้าสิบ บาท คุณยังเจอ lock up อยู่ก็ ไม่ค่อยโอเคแล้วคุณมีเวลาปรับจูนมาถึง หนึ่ง ปีก็ยังแอบติอยู่บ้างนะครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องที่ผม หัวเสียที่สุดสำหรับรูบิกราคานี้ คือป๊อปนะครับป๊อปคืออะไรรูบิกก็คือรูบิกที่ชิ้นส่วนกระเด็นออกมาเวลาเล่นนะครับ แบบบิดแล้วชิ้นส่วนกระเด็นออกมานะครับ อย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าป๊อปนะครับ คือผมรู้สึกว่ามันนี่มันปี สองพันยี่สิบสาม ปลายปี สองพันยี่สิบสาม แล้วอะแล้วรูบิกนี่มันราคานั่ง สามพัน กว่าบาท คุณแพงกว่าแบรนด์อื่นตั้งมากนะครับ ผมเจอป๊อปบ่อยมาก เล่น สิบ ตาเจอได้ หนึ่ง ครั้งถึง สอง ครั้ง ซึ่งมันนับรวมเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการพบเจอ มันเยอะมากแล้วทั้งที่ผมปรับแน่นขนาดนี้แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่สามารถปรับแน่นได้มากกว่านี้แล้ว ถ้าผมปรับแน่นมากกว่านี้ มันก็จะเกิดการ lock up นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันจะแน่นเกินไปก็จะ lock up โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปสินค้ากันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมมาที่ราคา สามพันห้าสิบ บาทจากทางร้าน candyspeed นะครับผมก็ถ้าสรุปตัวนี้ให้ดูจากที่การเล่นคลิปของการเล่นที่ผมกำลัง solve อยู่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกนะครับเป็นรูบิกถ้าพูดถึงการ solve ต้องบอกว่ามันดีมากๆครับ พัฒนามาจาก Gan สิบสาม และ สิบสอง ได้ดีมากๆ ใครที่เป็นเอ่อผู้ชื่นชอบของ Gan อยู่แล้วนะครับ แบบเฝ้ารอว่าผมกำตังมานานแล้วพี่ผมรอว่า Gan สิบสี่ เมื่อไรจะออกมันต้องดีกว่า สิบสาม หรือเปล่าแล้วสิบสาม มันปัญหาเยอะนะครับ คุณซื้อได้เลยครับ มันดีกว่ามากๆนะครับผม แต่ถ้าใครแบบว่ามีงบจำกัดนะครับผม งบจำกัดจำกัดจริงๆนะครับ แบบว่าเออมัน สามพัน มันแพงอะครับพี่ ผมรู้สึกว่าคุณกำเงินไปซื้อลูกอื่นได้เลยครับ สามพัน รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ว้าวจะรู้สึกการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าแบรนด์อื่นสักเท่าไหร่นะครับ lockup ก็มากกว่าแบรนด์อื่นนะครับ ปรับแต่งเยอะกว่าก็จริงแต่ใช้ไม่ได้จริงทั้งหมดนะครับผม cutting ก็ไม่ได้มากกว่าแบรนด์อื่น และ auto aligning ก็ที่ถือว่ามีอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่ากับรุ่น gen กันก่อน พูดง่ายๆก็ยังแพ้ MoYu ด้วยซ้ำนะครับสำหรับ auto aligning ณตอนนี้นะครับ ก็ถ้าแบบใครงบจำกัดก็ไม่ได้เชียร์แต่ถ้าใครงบเหลือ และเป็นสาวกของ Gan อยู่แล้วคุณจัดได้เลยครับ มันดีกว่ามากๆ คือ lockup น้อยลง speed ดีขึ้นนะครับ ส่วนตัวนะครับผมก็ชื่นชอบเป็นอย่างมาก ก็ยังไม่ได้ใช้เป็นลูกหลัก แต่ก็ใช้เป็นลูกสำรองนะครับ แต่ว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อาจจะใช้นะครับ ก็อาจจะไปรอแบบอาจจะเข้ามือมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นลูกแข่งแต่ปัจจุบันก็ยังมีเรื่องที่ติดบ้างตามที่บอกครับ เรื่อง pop lockup ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ก็ส่วนตัวก็ให้ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับสำหรับคุณภาพนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ชื่นชอบแต่ก็ยังไม่สุดนะครับ ก็ให้ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับ ใครที่มีงบก็จัดได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ